สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะสวัสดีนะครับทุกคนเลย นะครับพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็สวัสดีมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็ มีเพื่อนๆถามมาว่า ปลูกอ้อยเดือนไหน ถึงจะขายดี และจะราคาดีนะครับ ผมจะแนะนำเลยนะครับให้ปลูกเดือนนี้นะตั้งแต่เดือนนี้เลยนะไล่ไปตั้งแต่เดือนนี้เลยนะครับถ้าใครที่อยากไปปลูกช่วงเดือนธันวาเนี่ย เดือนธันวาเนี่ยจะไปตรงกับช่วงฝนนะครับช่วงฝน รอบหน้านะครับปีหน้านะฮะ ถ้าเกิดปลูกช่วงเดือนนี้จะไปเต็มที่เลยก็ไม่เกิน มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาตัดได้แล้วฮะ นะครับสิ้นเมษาก็จะตัดได้แล้วนะครับสำหรับอ้อยสิงคโปร์นะ เพราะว่าช่วงแล้งเนี่ยเป็นอ้อยที่ช่วงขาดตลาดมากไล่ไปตั้งแต่ กุมภามีนาเมษาพฤษภานะครับ3 เดือน 4 เดือนนะครับอ้อยจะขาดมากนะครับวันนี้ก็มาตัดพันธุ์ให้ลูกค้านะครับ เป็นพันธุ์สิงคโปร์นะครับ เพราะว่าเวลาตัดเรามีน้อยมากพอเราตัดไปตอนเช้าเดี๋ยวฝนก็ตกนี่ตกไปเพิ่งจะหยุดนะผมก็เลยออกมาตัดให้ลูกค้านะครับ เช้าเช้าเนี่ยฝนตกทุกวันเลยนะครับแล้วก็สำหรับมือใหม่นะ ผมจะบอกว่าวิธีการสังเกตอ้อยสิงคโปร์ว่าเป็นของแท้ หรือไม่แท้นะครับให้ดูตรงไหน นะครับมาดูกันครับ เพื่อนๆเห็นท่อนนี้ไหม สิงคโปร์นะสังเกตดีๆตาเขาจะเหมือนใบโพนะ มองดีๆตาเขาจะเหมือนใบโพนะครับ ปลายเรียวแหลมๆนะครับแล้วก็จะมีร่องเนี่ยมีร่องเด่นๆเลยจุดเด่นเขาจะมีร่องอยู่ตรงกลางนะครับ เนี่ยครับเรียกว่าสิงคโปร์นะครับหรืออ้อยสำลีนะครับสายพันธุ์แท้นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ เนี่ยตาเขาก็จะเรียวแหลมเห็นไหม เรียวแหลมใบ วิธีการสังเกตอ้อยสิงคโปร์นะไม่ยากนะครับเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย สังเกตดีๆนะครับ เห็นไหม กล้องชัดไหม ตาจะเรียวแหลมนะครับเห็นไหมเรียวแหลมแล้วก็มีร่องเหนือตาจะมีร่องนะสังเกตดีๆนะครับ วิธีการสังเกตอ้อยสิงคโปร์ง่ายๆนะครับเวลาเราไปซื้อที่ไหนเราจะได้รู้นะว่า สายพันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์สิงคโปร์นะครับเป็นพันธุ์สิงคโปร์โบราณของแท้ ซื้อมาแล้วไม่จกตาอะไรประมาณนี้นะครับก็จะให้เพื่อนดูเช็คดูว่าเวลาเราไปซื้ออย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยตาเรียวแหลมมีร่องเหนือตาเนี่ยจะ มีร่องนะครับเนี่ยเหนือตาจะมีร่องเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเหนือตาจะมีร่อง สำหรับผมนะผมชอบเอาที่แบบปลูกกันเลยนะ แบบเนี้ยผมไม่ค่อยชอบ ผมชอบแบบนี้ ท่อนหนึ่ง3ตาเงี้ยผมชอบ นะครับผมชอบแบบ3ตามากกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยข้อที่ผมก็ให้ไปน่าจะมี1 2 3 4ประมาณ5ตาท่อนนี้ประมาณ5ตา5ตาแล้วก็ท่อนนี้ท่อนเล็ก ก็จะมี1 2 3ประมาณ4ตาท่อนนี้ 4ตา แล้วก็อันนี้ เนี่ยผมชอบแบบนี้มากกว่าข้อที่ถี่เงี้ย1 2นะครับ3นี่ต่าง4นะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าเกิดไปซื้อสายพันธุ์ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยพันธุ์สิงคโปร์แท้มันต้องเป็นแบบนี้ ปลายเรียวแหลมมีร่องเห็นไหมมีร่องมองดีมีร่องนะครับ เหนือตาจะมีร่องนะครับสังเกตไม่ยากนะครับอ้อยสิงคโปร์นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สั่งไว้นะครับใจเย็นๆนะครับเพราะว่าฝนตกทุกเช้าเลย เช้าเย็นเช้าเย็นตกทุกเช้าเย็นเลย ก็เดี๋ยวจะพยายามไล่ส่งให้นะครับส่วนคนที่ นัดรับก็ ตัดไว้ให้แล้วนะครับ นะฮะตัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ข้อตาละ1บาทนะครับแบบนี้1บาทท่อนหนึ่งก็2บาทเห็นไหมท่อนหนึ่งจะมี2ตาก็คือ2บาท ส่วนเป็นแบบนี้ ท่อนหนึ่งมี3-4ตาก็2บาทนะครับเพราะว่า ข้อถี่มากเนี่ยเราจะไม่ตัดนะถ้าเกิดเราตัดไปปุ๊บมันจะน่าเกลียดมันจะน่าเกลียดทันที นะครับเราก็จะให้ไปอย่างนี้เลย นะครับเพื่อให้สมกับราคานะครับ ให้สมกับราคาแบบนี้ก็คือ2บาท4ตา5ตาก็คือ2บาทเพราะเราจะไม่ตัดเศษทิ้ง เนี่ยแบบนี้3ตา4ตาก็คือ2บาทเหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับส่วนใครที่อยากจะปลูกอ้อยนะครับให้ได้ราคาดีช่วงราคาสูง ช่วงราคาดีก็คือปลูกตั้งแต่เดือนนี้เลยเพราะว่าเดือนนี้ฝนก็จะหมดแล้ว นะท้ายเดือนเนี่ย ท้ายเดือนนี้ฝนก็จะไม่มีแล้วถ้าจะลงปลูกก็ลงปลูกได้เลยนะครับ ลงปลูกได้เลยสำหรับใครที่จะปลูกอ้อยสิงคโปร์นะลงปลูกได้เลยเพราะว่าอายุเขามันแค่7เดือน7เดือนเราอาจจะไปตัดสิ้นเมษา หรือต้นพฤษภานะครับช่วงนี้อ้อยก็กำลังขาดอยู่นะครับผมก็กำลังเร่งลงอยู่เร่งปลูกอยู่เพื่อดักหน้านี้นะครับเพราะว่าอ้อยจะเป็นสภาพนี้ทุกปีจะขาดทุกปี นะครับแล้วก็ราคาก็จะแรงด้วย พอเราปลูกช่วงนี้ใช่ไหมก็จะใหม่ๆก็จะได้ฝนนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวพอสิ้นเดือนนี้ไปก็จะกลายเป็นเริ่มลมหนาวแล้ว นะครับเริ่มเป็นลมหนาวแล้ว นะครับพยายามปลูกให้มัน เลยให้มันก่อนหน้าร้อนนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปเจอหน้าร้อนปุ๊บ อ้อยที่เพื่อนๆพี่ๆปลูกอ่ะ มันจะแกนแล้วมันจะไม่โตมันจะชะงักร้อน นะครับจำไว้เลยนะฮะมันจะชะงักร้อนมันจะทำให้อ้อยข้อเราไม่ยาวแล้วไม่โตนะครับ พยายามปลูกในช่วงที่มีฝนเนี่ยครับ นะครับ อันนี้ผมแนะนำนะผมไม่ได้บอกนะครับ ว่าจะให้ปลูกช่วงต้นเมษาเลย ไม่แนะนำนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆปลูกช่วงหน้าร้อน เพื่อนๆจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ นะครับผม ถ้าคิดจะปลูกต้องปลูกช่วงเดือนนี้ครับไล่เดือนนี้ไปนะครับ ที่ผมออกมาบอกนี่ก็คืออยากให้เพื่อนๆได้กระจายอ้อยออกได้ดีที่สุดแล้วก็ได้ราคาที่สุด นะครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยจะไปขาดช่วงเข้าร้อน ช่วงเข้าร้อนเนี่ยจะขาดแคลน นะครับคือใครมีอ้อยคือขายดีสุดนะครับ ผมถึงได้ลงดักไว้ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับลงดักไว้เลยครับ เพราะว่าจะเป็นประมาณนี้หลายปีมาก เป็นประมาณนี้หลายปีมากเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆเพราะตอนนี้อ้อยแต่ละพื้นที่เริ่มออกกันหมดแล้ว เริ่มออกกันแล้วนะครับใครที่ปลูกดักเดือนนี้ไว้นะครับ ดักเดือนนี้ไว้ได้ราคาแน่นอนนะครับส่วนใครที่จะไปปลูกช่วง หลุดจากธันวาไปแล้วผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าอ้อยพี่ๆจะไปเจอกระทบแรง นะครับจะไปกระทบแรงนะครับ และจะทำให้อ้อยเนี่ย ช้ากว่าเดือน นะครับปกติอ้อยเราเนี่ยสมมติ4เดือนเนี่ยอ้อยเรามีแล้ว 8-9 ป้องแล้วแต่ถ้าเกิดไปเจอช่วงเมษาปุ๊บอ้อย4เดือนพี่ยังมี 2-3 ป้องอยู่เลย นั่นแหละคือกระทบแรงนะครับมันจะทำให้ล่าช้าแก่เวลาอ้อยของเรา นะครับ แล้วมันจะทำให้อ้อยเราไม่โตให้อ้อยเราไม่พุ่งนะครับเพราะฉะนั้นปลูกเดือนนี้ดีที่สุดนะ ปลูกเดือนนี้ที่ว่าเริ่มจะมีฝนเนี่ยให้มีความชุ่มชื้นหน่อยดีที่สุดนะครับ โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์กับ ID Line ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ โทรมาได้ครับ เพราะว่าเบอร์โทรกับเบอร์ ID Line เบอร์เดียวกัน นะครับ มีหลายสายพันธุ์ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ พิมพ์ชื่อไว้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างคลิปนะครับว่ามีสายพันธุ์ไหนมั่ง ราคาเหมือนกันหมดครับข้อตาละ1 บาทนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ